การถามตอบน้ำหนักและส่วนสูงในภาษาจีน คลิปนี้สอนเป็น pattern ง่ายๆเลยนะคะ การถามน้ำหนักใช้คำว่า你有多重หรือสามารถละคำว่า有ไปได้นะคะ ก็จะเป็น你多重มีความหมายแปลว่า คุณมีน้ำหนักเท่าไหร่ หรือว่าคุณหนักเท่าไหร่คำว่าจงแปลว่าหนัก และในการตอบนะคะ เช่น我五十五公斤ฉันหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม五十五ก็คือ ห้าสิบห้า公斤แปลว่ากิโลกรัม และในการถามส่วนสูงนะคะ ใช้คำว่า你有多高หรือสามารถละคำว่า有ก็จะเป็น你多高คุณสูงเท่าไหร่คำว่าเกาแปลว่าสูง และในการตอบเช่น我一米六五ฉันสูง หนึ่งจุดหกห้า เมตร ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรคำว่า米แปลว่าเมตรนะคะ มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีตคำศัพท์ HSK ระบบใหม่ หนึ่ง และ สอง ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ HSK และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน HSK หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท HSK สอง สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ค่าส่ง สามสิบ บาท สั่ง สอง เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ แอท hao de ได้เลยค่ะ